อาจจะมีแบบว่าทุกคนสงสัยว่าวันเสาร์รอบแรกเนี่ย จูบจริงหรือเปล่าเลยอะวันเสาร์รอบแรกคือตั้งใจตกลงกันว่าจะจูบจริงค่ะ จูบจริงค่ะ จูบจริงค่ะ
I want you I want you I need you I need you I love you I love you
สวัสดีฮะมันมาไวจังวาฟเฟิลอร่อยเปล่า แบบว่าไม่ได้อร่อยมากค่ะ แต่ว่าหิว แง่หนูไม่สบายทำยังไงดี คนไม่สบายเยอะมากเลยค่ะ ช่วงเนี้ยแบบว่าน้องวีก็ตอนขึ้น stage น้องก็แบบว่าเหมือนไม่ค่อยสบายแล้วหลังจากขึ้น stage น้องก็รีบไปหาหมอแบบจบจบการแสดงก็รีบกลับบ้านไปหาหมอเลย ป้อนเขามั่งสีหมดแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว <laughs> แล้วนี้การถ่ายทำ Grab ใช่ไหมคะ แบบว่าถ่าย Grab ใช่ไหมคะ หนูก็ดูบทตอนแรกอะเราไปคุยกับพี่เต๋อก่อนค่ะ เหมือนกับว่าเขาจะให้เหมือนคล้ายๆเวิร์กช็อปอะหรือว่าไปคุยกันแบบว่าก่อนที่จะถ่ายจริงใช่ไหมคะ หนูก็ได้เข้ากับปั่นค่ะ ก็เลยโดนนัดพร้อมกับปั่น คนอื่นก็จะได้นัดคนละเวลากันเนี่ยค่ะ แล้วก็เข้าไปแล้วก็ไปดูบทใช่ไหมคะ ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง หรือว่าเขาจะแบบลองกล้องว่ามันต้องถ่ายแบบไหนอะไรเงี้ย ก่อนที่จะถ่ายจริง แล้วหนูก็อ่านแล้วหนูก็มีพูดแบบไปว่าส่งฟรีด้วยนะคะ ส่งฟรีด้วยนะคะ คือแบบว่าแค่ประโยคเดียวอะค่ะ แล้วแบบว่ารู้สึกแบบ เอ้ย รู้สึกแบบว่า เฮ้ย จำง่ายดี <laughs> ไม่ต้อง แทบจะไม่ต้องจำอะไรเลยค่ะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าหลังจากให้จำ ให้ดูบทอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ลองเล่นดู เขาจะได้ลองกล้องใช่ไหมคะ ก็ให้เหมือนเป็นตัวผิดคิว แล้วก็ให้ทำ แล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบมากเลย หนูชอบบทแบบนี้มากเลย มันแบบว่า มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ แค่แบบว่าโผล่มาให้ผิดคิว <laughs> แค่แบบโผล่มารู้สึกว่าสนุกมากกับการถ่ายอันนี้แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็เล่นไปเลยค่ะ ตอนที่ถ่ายก็ถ่ายไม่นานเลยค่ะ แป๊บเดียว ทั้งของหนูของปันเนี่ยจบทั้งซีนนั้นอะถ่ายไม่นาน แป๊บเดียวก็ได้ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะลงใช่ไหมคะ เมื่อวานเพิ่งปล่อยใช่ไหมคะ แต่ว่าเนยก็ได้ดูมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือชอบทุกรอบที่ได้ดูเลย เหมือนกับเวลาไปทำงานกับ Grab พี่เขาก็จะเปิดให้ดูก่อนว่าในโฆษณาที่จะลงช่วงนี้ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแบบขำอะขนาดเมื่อวานเพิ่งมาแบบเปิดดูใช่ไหมคะ ก็ยังรู้สึกขำเหมือนดูครั้งแรกก็ชอบ สาวออฟฟิศน่ารัก และอีกอย่างหนึ่งหนูอะอย่างที่บอกว่าบทมันแบบว่าน้อยมากใช่ไหม มีประโยคเดียว เพราะฉะนั้นอะสิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดอะไม่ใช่บทเลยค่ะ แต่ว่าเป็นการมัดผมค่ะ คือวันที่เราไป fitting ชุดใช่ไหมคะ ก็จะได้ลองหลายประมาณหนูจำไม่ได้ว่าน่าจะประมาณสองแบบหรือเปล่า ลองกระโปรงลองเสื้ออะไรอะค่ะ แล้วเขาก็จะไปเลือกกันอีกทีว่าอยากให้เราแต่งแบบไหน แล้วก็ผม ผมเป็นสิ่งที่หนูทำหลายทรงมากในวันนั้นวันที่ fitting ค่ะ มีทั้งแบบว่าหน้าม้าปกติแล้วก็แบบรวบเฉยๆหรือว่ามัดคือแบบว่าหลายทรงมาก แล้วก็ทรงอีกทรงหนึ่งที่ทำใจยากมากนั่นก็คือเขาอยากให้เป็นแบบว่าสาวออฟฟิศที่แบบว่าดูเรียบร้อยจริงๆเลยอะก็เลยให้แสกกลาง แสกปกติผมหนูมันจะไม่ได้กลางมากใช่ไหมคะ มันจะแบบแสกอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนั้นนะคือเขาอยากแสกกลาง เขาก็ให้เราแสกกิฟไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มัดคือแบบหน้าแบบโล่งๆเลย แล้วก็ถ่ายไป แล้วก็คือในใจก็อาจจะแบบเอ้ยเขาคงไม่เอาทรงนั้นหรอก ก็คงแค่ถ่ายไป แต่ปรากฏว่าพอถ่ายจริงก็คือเอาทรงนั้นเลยค่ะ มีคนบอกว่าพูดเรื่องจูบมินมินหน่อยค่ะ <laughs> พูดเรื่องจูบมินมินเหรอคะ จูบพี่มินมินสิ ไม่ได้มินมิน <laughs> จูบพี่มินมินเหรอคะ เล่าไปหมดแล้วเปล่า เพราะว่าเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าเหมือน stage ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เมื่อวันเสาร์ก็จะมี อาจจะมีแบบว่าทุกคนสงสัยว่าวันเสาร์รอบแรกเนี่ย จูบจริงหรือเปล่าเลยอะ หรือเปล่าใช่ไหม ดูคนสงสัยเยอะว่าแบบ เอ้ยจูบจริงหรือมุมกล้องอะไรเงี้ย ถ้าหนูไม่รู้ว่าภาพภาพที่เห็นเป็นยังไง แต่ว่าความตั้งใจคือวันเสาร์รอบแรกคือตั้งใจตกลงกันว่าจะจูบจริงค่ะ จูบจริงค่ะ จูบจริงค่ะ เหมือนกับว่าวันที่วันที่อะไรว่าวันที่รอบสื่อก็ตั้งใจจะจูบจริงนะ แต่ว่าเอาตรงๆก็คือยังมีความแบบว่าเกรงกลัวอยู่บ้างอะไรเงี้ย คือไม่ชินอ่ะ เพราะมันอย่างที่บอกอย่างที่เคยเล่าไปว่ามันไม่เคยซ้อมแบบจูบจริงใช่ไหมคะ มันก็ยังมีความแบบว่าเกรงกลัวอยู่บ้าง ยังไม่ถนัดยังไม่ชินยังไม่รู้มุมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่รู้ทำยังไง แต่ว่าพอรอบสื่อความตั้งใจคืออยากจูบจริง แต่ว่าพอมันมาจริงๆอ่ะ มันก็กลัวอยู่ ก็เลยแบบทุกคนเห็นอาจจะเห็นในคลิปว่าดูคอแข็ง <laughs> ดูแบบชะงักออกอย่างงี้ วันเสาร์รอบแรกก็เลยตั้งใจว่าเอออยากให้มันแบบว่าที่มันซิงค์ไปกับเพลงสักรอบนึงที่แบบว่าจูบจริงแบบดูไม่เกร็งคอ อย่างเงี้ย สักสักอันนึงเหมือนเราก็อยากให้มันไปตามเพลงใช่ไหมคะ ก็เลยตกลงกันว่ารอบรอบเช้ารอบแรกก็คือจะจูบจริง แล้วก็รู้สึกว่าหนูก็ไม่ได้เกร็งคอแล้วนะ <laughs> ก็ก็รู้สึกว่าเอ็นเข้าหาอยู่อะไรเงี้ย คือตามความรู้สึกก็รู้สึกว่าโดน ไม่รู้ว่ากล้องที่ทุกคนเห็นอาจจะรู้อาจจะคิดว่าเป็นมุมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกแล้วว่าโดนเพราะว่ารอบเย็นหรือว่ารอบหลังจากนั้นก็เลยตามที่ตกลงกันไว้ก็คือแค่หอมแก้มหรือว่าแค่เป็นมุมๆเอาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะมาแบบจูบจริงทุกรอบก็ไม่ได้เด้อช้ำ <laughs> จูบจริงทุกรอบก็จะช้ำจนเกินไปนะคะ นั่นแหละค่ะ แค่ตามที่ตกลงไว้ว่ารอบแรกมันก็คือเป็นแค่มุมมุมมุมแบบว่าเฉียวเฉียวกับรอบเย็นวันเสาร์ก็เป็นหอมแก้มแบบน่ารักน่ารักบ้างอะไรเงี้ย <laughs> มีคนถามด้วยว่าถ้าไม่ใช่เนยกับมินมินขึ้นจะเป็นใครอันนี้ยังไม่รู้ค่ะ <laughs> หนูคิดว่ามันน่าจะได้แบบว่า feel เขาเรียกอะไรอะเหมือนแต่ละคนก็จะมีวิธีการแสดงออกมาในแต่ละเพลงที่ต่างกันใช่ไหมคะมันเหมือนเป็นศิลปะเหมือนกันนะแบบว่าแต่ละเพลงที่แสดงออกมา คิดว่าถ้าเป็นอีกคู่หนึ่งเขาก็จะมีมุมมองในการนำเสนอของเขาอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะได้เห็น ในอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าถามว่าเป็นคู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เอาจริงๆก็มีเมื่อที่ก่อนก็มีคุยกับปันว่าแบบว่าสามารถแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนได้นะแบบว่าคนดูจะได้แบบเขาเรียกอะไรคะเห็นภาพใหม่ๆบ้างหรือว่าไม่เบื่อบ้างเพราะแบบพอเราแสดงคู่กันคู่เดิมบ่อยๆแบบว่าหนูเป็นหนูกับพี่มินตลอดเลยก็กลัวทุกคนจะเบื่อเพราะทุกคนน่าจะเห็น ค่อนข้างบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเป็นเพลงที่แสดงอารมณ์ใช่ไหมคะกลัวว่าแบบ เป็นคนเดิมซ้ำๆแล้วมันจะดูแบบดูไม่มีอะไรตื่นเต้นอะไรเงี้ยก็เลยมีคุยกับปันได้ว่าเอ้ยพี่โอเคนะปันแบบว่าหรือถ้าปันอยากสลับสับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรเงี้ยถ้าไม่มีเวลาก็คงต้องเป็น unit เดิมไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยเพื่องานที่ออกมาสมบูรณ์แบบหนูรู้สึกว่าปันเป็นคนที่รอบคอบมากแล้วก็แบบว่าคิดแบบว่าคิดวางแผนเลยเหมือนกับว่าอย่างอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะน้องเปี่ยมขึ้น stage กับเราใช่ไหมคะเพราะว่าน้องเจนติดเรียนอย่างเงี้ยก็คือมันยากมากเลยนะกับการแบบว่าซ้อมเพลงทั้งหมดเข้าตำแหน่งแล้วแบบว่าต้องจำภายในระยะเวลาสั้นๆเลยค่ะอย่างอย่างหนูอะซ้อมมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าพอขึ้น stage จริงเอาจริงก็มีเต้นผิดบ้างคือท่ามันเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเปี่ยมก็คือจำไวมากเปี่ยมคือน้องเจนมาช่วยแบบว่าช่วยบอกเปี่ยมว่าต้องเดินไปตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะแบบว่ามาช่วยสอนให้หนูก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างวางแผนเหมือนค่อนข้างมองอย่างตอนก่อนจะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะน้องก็เป็นคนนั่งดูแล้วพวกเราก็แสดงให้น้องดูน้องก็ช่วยดูแล้วก็ช่วยบอกว่าต้องปรับตรงไหนเพิ่มอะไรตรงไหนอะไรเงี้ย ไปแล้วนะคะชั่วโมงครึ่งแล้วไว้เจอกันฮะหาข้าวกินด้วยนะคะบ๊ายบาย ดูแลตัวเองด้วยนะห้ามป่วยนะคะไว้เจอกันที่งานจับมือค่ะผมบ๊ายบาย
อยากให้รู้เอาไว้ ว่าจะไม่ไปไหน อยากให้รู้เอาไว้ว่าฉันจะอยู่กับเธอตรงนี้ ต่อให้นานแค่ไหน ก็จะมีแค่เธอ อยากให้รู้ว่าฉันไม่คิดจะไปไหน แววตาของเธอในวันนั้น